เดี๋ยวมามึงกันนะครับท่านผู้ชมครับตัวนี้น่าจะเทสเดียวนะครับเห็นบ่ครับ ครับ ลมแห้งอีหลีครับ มาครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้พี่รักเพิ่นลงไปปล่อยว่าวจุฬาขนาดสองเมตรให้เบิ่งครับ สำหรับตัวเมื่อกี้นะครับนี่ครับกะขอเอาไว้แค่นี้ก่อนครับเนื่องจาก มีปัญหาเล็กๆน้อยๆครับพอดีวาล์วมันขึ้นไป วาล์วมันขึ้นนะครับบาดนี้วาล์วลมมันแห้งบาดนี้วาล์วมันซิดลงข้างนะครับ นี่ครับ คันสนุหักครับบ่องนี้ นี่ครับ หักนะครับ คล้ายๆว่าคันมันอ่อนปลายนะครับวาล์วมันลงกระแทกแห้งนะครับมันหักนะครับ นี่ครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวคอยเฮ็ดใหม่ครับ บ่ยากครับผม เดี๋ยวเฮามามึงโตสองเมตรครับสำหรับโตใหม่จักสิขึ้นบ่ขึ้นนะครับเด้อ พี่น้องแต่มื้อนี้ลมดุซะเหลือเกินครับ ต้องมาลุ้นซอยผมแหน่ สิขึ้นบ่ขึ้นครับเดี๋ยวตอนนี้พี่รักกำลังสิทำการไปปล่อยให้เด้อครับเด้อแต่ผมต้องบอกต้องเรียนพี่น้องก่อนว่ามื้อนี้ลมมันแห้งอีหลีครับ ครับมาเดี๋ยวเฮามาชมกันครับขึ้นบ่ขึ้นอยู่บ่อยู่นะครับเนาะ ครับ เพราะว่าบ่ต้องแล่นไกลก็น่าจะขึ้นครับ เอาเด้อครับพี่น้องให้มึงกันดีๆนะครับเด้อเย้ผ้าสายตา เอาว่า ขึ้นเรียบร้อยครับสำหรับว่าวตัวนี้ครับ สำหรับไผมักเสียงเนิบๆนะครับ ก็ต้องตัวนี้เลยครับธนูถือว่าจัดจ้านมากเลยครับ เดี๋ยวมามึงกันนะครับท่านผู้ชมครับตัวนี้น่าจะเทสเดียวนะครับเห็นบ่ครับ ครับ ลมแห้งอีหลีครับ อุ้ยลมมาแห้งอุบาทแท้ มึงนะครับ ได้ดอกง่ายเนาะ ตัวนี้ที่เดี๋ยวก่อนไอ้ไอ้เฝ้าอยู่บ่ เฝ้าอยู่บ่ บ่ แล้วว่าจะ ไปเปลี่ยนคันธนูไหม ป้าขอบใจอะไรไอ้ขึ้นเมื่อเลยบ่
เราจะมาหาอะไร โดนนี่โดนอยู่บ่เนี่ย
เอาแต่คันธนูแล้ว
เออย่างไปหาอยู่พุ่นเด้อ
อุ้ยลม
ทีนี้ก็ขอให้ลูกก็
ครับครับ
ไม่ไอ้เราไปฉีดวัคซีนมาเจ็บแขนเนี่ยเรา
นี่ครับ มัดเดียวครับ จะล่มจะอยากไปฟังผลนะครับจักหน่อยครับ มาเดี๋ยวผมจะปล่อยขึ้นให้พี่น้องได้ชมกันอีกเล็กๆน้อยๆนะครับเด้อ อ่าพ่อครับ อุ้ยลม สำหรับมื้อนี้นะครับใจบ่ถึงนี่อย่าแล่นครับมื้อนี้ ลมแห้งอีหลีครับมื้อนี้ใจบ่ถึงอย่าแล่นเลยครับมื้อนี้ อุ้ยครับ ใจบ่ถึงจะเรียนครับมื้อนี้ครับ ของวันที่สามสิบเอ็ดครับมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เต็มสิบให้สิบเลยครับลมตอนนี้ครับ บ่มีฟิวเลยครับ โอ้ยลมแห้งพอโลเอ้ยเอ้ย นี่ครับ สำหรับผู้ใดมักทำนองบรรเลงเสียงคล้ายๆเสียงเนิบๆนะครับ ก็จะดังประมาณนี้นะครับอุ้ย นี่นะครับ ตัวนี้นี่คือเพลงเดียวจบเลยครับเทศเดียวจบเลยนะครับ สำหรับว่าวตัวนี้ ปกติลมจะมาฝั่งนี้นะครับแต่ลมลมอยากไปฝั่งนี้จักหน่อยครับวันนี้ ถามว่าว่าวตัวนี้นิ่งบ่ครับผมว่าภาพรวมนี่ก็ถือว่านิ่ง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 ใช้ได้อยู่นะครับ นิ่งใช้ได้อยู่นะครับสำหรับว่าวตัวนี้มาเดี๋ยวผมจะผูกเดี๋ยวจะซูมให้ดู เห็นบ่ครับ ลมสิอยากมาฝั่งนี้จักหน่อยครับ นี่ครับกล้องก็บ่ค่อยโฟกัสเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มอากาศสิเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วครับ นิ่งมากเลยครับตัวนี้ ช้าเนิบครับ สไตล์ช้าเนิบนะครับ ตัวนี้นะครับ มึงครับลมอยู่จังหวัดอุบลตอนนี้ครับ บ่แม่นผมเว้าโพดเด้อครับพี่น้องมึงครับ แฮงอีหลีครับตอนนี้ครับเต็มสิบนี่ผมให้เกือบสิบเลยนะครับ ลมบนนี่บ่ต้องห่วงครับนิ่งดีมากเลย ครับ โอเคครับ ไปเดี๋ยวผมจะ ปิดคลิปนี้แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับใครเข้ามาแล้วถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ อย่าลืมฝากกด Subscribe เพื่อเป็นสักหนึ่งกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับมื้อนี้สวัสดีครับ